เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะคะเจอกันเป็นประจำวันพฤหัสบดีค่ะ 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งกับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรันจะนำสาระความรู้เกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดินการดูแลงบประมาณเงินของแผ่นดินมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะและดิฉันมาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสและก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะ วันนี้คุณธนภัทรพาเรามารู้จักกับสำนักบริหารทรัพยากรบุคคล เอ๊ะ และจะเกี่ยวข้องกับการตรวจเงินแผ่นดินยังไงล่ะเนี่ยโยงให้ฟังสักนิดนึง
วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการเข้าสู่อาชีพข้าราชการของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
อ๋อ
เพื่อที่มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยตรวจสอบเงินแผ่นดินนะครับ ต้องยอมรับกับท่านผู้ฟังทุกท่านว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยอาชีพข้าราชการนะครับก็ถือได้เป็นอาชีพที่มีความมั่นคงมีสวัสดิการที่ดีทุกท่านจะได้เห็นว่าเวลาแต่ละปีครับเมื่อมีการสอบกพ.เนี่ยก็จะมีคนจำนวนมากเป็นแสนคนนะครับที่ไปสอบเพื่อจะเป็นบันไดขั้นแรกที่จะเข้ารับราชการซึ่งข้าราชการสตง.ก็เช่นกันนะครับในปีปีหนึ่งเนี่ยเรามีการสอบข้าราชการเนี่ยมีผู้สมัครจำนวนมากโดยวิธีการเนี่ยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมีคำตอบให้ทุกท่านนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้มีความรู้ทางด้านนี้โดยตรงนะครับท่านผอ.วันวิสาพวงมาลัยผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสแล้วก็คุณธนภัทรแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ค่ะผอ.วันวิสาคะ
ครับ
ในการที่จะคัดคนเข้ามาทำงานที่สตง.คุณสมบัติของคนที่จะต้องมาทำหน้าที่นะคะเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจเงินแผ่นดินเรามีนโยบายในการรับบุคลากรที่เข้ามาเป็นข้าราชการของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินยังไงคะ
ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะคะว่าอำนาจหน้าที่ของสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยเราดูแลคนตั้งแต่เริ่มเข้าทำงานนะคะจนกระทั่งเกษียณอายุราชการนะคะแม้กระทั่งว่าเกษียณอายุราชการแล้วนะคะก็ยังต้องดูแลต่อไปเนื่องจากว่ายังมีสิทธิประโยชน์ของข้าราชการยังคงอยู่แต่สำหรับเรื่องของการรับบุคคลเข้าเป็นข้าราชการของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะคะท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยเคยมีนโยบายในเรื่องของการบริหารแล้วก็พัฒนาทรัพยากรบุคคลเป็นนโยบายของปี 2562 ถึง 2565 นะคะซึ่งได้ประกาศเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2562 เนี่ยนะคะว่าให้ความสำคัญในเรื่องของการสรรหาและคัดเลือกผู้ที่มีความรู้ความสามารถและทักษะในการปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับตำแหน่งหน้าที่ราชการ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยจึงถือปฏิบัติมีอยู่3มิติด้วยกัน มิติแรกนะคะในการที่จะรับคนเข้ามาทำงานกับสตง.เนี่ยมิติแรกเป็นเรื่องของการทดแทนตำแหน่งที่เกษียณอายุราชการ อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 และคาดว่าจะต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีผู้ที่อยู่ในภาคราชการ หรือแม้กระทั่งภาคเอกชนเองนะคะ จะมีการเกษียณอายุราชการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น สังเกตได้อย่างชัดเจนนะคะ เมื่อปีที่แล้วสตง.เนี่ยก็มีการเกษียณอายุราชการก็ประมาณ 70 กว่าคน ปีนี้นะคะ 1 ตุลาคม 2564 นะคะ เรามีการเกษียณอายุราชการ 90 คนค่ะ เยอะนะคะ ในปีหน้าและปีถัดไปนะคะ ก็ไม่ต่ำกว่า 80 คนอีกเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยการทดแทนตำแหน่งที่จะเกษียณอายุราชการจึงมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นการสรรหาบุคคลเพื่อที่จะเข้ารับราชการเราจะพูดถึงเรื่องของการแตะมือกันเมื่อคนเกษียณไปคนใหม่ต้องมาทำแทนทันที แม้ว่าเราต้องยอมรับความจริงอันหนึ่งก็คือว่าเด็กที่มาใหม่เนี่ยอาจจะไม่มีประสบการณ์ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะคะ ในเรื่องของความรู้ระดับหนึ่งที่จะสามารถนำไปพัฒนาต่อได้ในมิติที่2 นะคะ
ครับ
ก็คือเป็นมิติในเรื่องของการที่ตำแหน่งที่ว่างด้วยเหตุอื่น ในระหว่างปีอาจจะมีการลาออก อาจจะมีการโอนย้ายไปอยู่หน่วยงานอื่น ตามความจำเป็นของแต่ละคน ดังนั้นตำแหน่งตรงนี้นะคะ ก็จะมีการว่างขึ้นมาอีก ซึ่งการบรรจุคนนะคะ ก็จะคำนึงถึงตัวนี้เหมือนกัน นะคะ ว่าเราจะต้องเอาคนที่เราสรรหามาเนี่ยลงมาที่ตรงนี้ให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่ได้ลาออกไปหรือได้โอนไปในมิติสุดท้ายนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นในเรื่องของมิติที่เรียกว่าเป็นอนาคต เราอาจจะมีสาขาวิชาที่สำนักงานเห็นว่าจำเป็น แล้วก็เหมาะสมที่ใช้ในการปฏิบัติงาน ประเด็นนี้นะคะ ก็อาจจะต้องเรียนให้ทราบต่อไปว่า เอ๊ะ มันมีสาขาไหนบ้างนะ ที่นอกเหนือจากสาขาพวกนี้แล้วสตง.ยังมีความจำเป็นหรือว่าต้องการอีกค่ะ อันนี้มีอยู่3มิตินะคะค่ะ
ครับแล้วอย่างนี้การทำงานของสตงเนี่ยครับเรามีคุณวุฒิในสาขาใดที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินต้องการไหมครับ
สำหรับคุณวุฒินะคะ ที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินต้องการ เราต้องมาดูก่อนนะคะว่า ภารกิจหลักของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่ตามกฎหมายนะคะ เราดูจากตัวพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินกำหนดอยู่แล้วนะคะ ว่าให้เรามีหน้าที่ในการตรวจสอบการเงิน ตรวจสอบรายได้การรับการจ่าย การใช้จ่ายทรัพย์สิน แล้วก็ดูว่าการดำเนินการของหน่วยรับตรวจนั้นเป็นไปตามกฎหมายไหมรวมทั้งยังดูเรื่องประสิทธิภาพประสิทธิผลความคุ้มค่าด้วยนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีกฎหมายอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พ.ศ.
2561 กำหนดไว้ชัดเจนมากเป็นการผูกมัดสตง.นะคะว่าสตง.จะต้องตรวจสอบรายงานการเงินที่หน่วยรับตรวจจัดส่งมาให้ภายใน180วันอันนี้เป็นประเด็นหลักเป็นภารกิจของสตง.ที่เป็นภารกิจหลักจริงๆดังนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อเป็นอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความจำเป็นต้องใช้นักบัญชีก็เรียกว่าเป็นตำแหน่งนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินในวงเล็บนะคะที่เราประกาศกันเห็นบ่อยๆนะคะก็คือวงเล็บการบัญชี
ครับ ครับ
ก็เลยมีความสำคัญมากอันนี้จำเป็นค่ะนอกจากนั้นนะคะสาขาอีกสาขาหนึ่งที่เราคิดว่ามีความสำคัญอันหนึ่งซึ่งคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินก็เห็นชอบให้สาขานี้ค่ะเป็นคุณวุฒิอันหนึ่งของนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งเป็นวุฒิเรียกว่าใหม่เอี่ยมเลยนะคะก็คือวุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิตเนื่องจากว่าคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินได้เล็งเห็นว่าปัจจุบันวิทยาการเนี่ยมีความก้าวหน้าแต่ว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยจะมีนักบัญชีจำนวนมากแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือหน่วยรับตรวจเนี่ยก็มีการพัฒนานะคะไปไกลค่ะดังนั้นเนี่ยสาขาวิชาที่จำเป็นนะคะก็คือทางด้านคณิตศาสตร์ สถิติและวิทยาการประกันภัยสถิติประยุกต์แล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ซึ่งสาขานี้นะคะคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยก็มองว่า
ครับ
ในการที่ไปตรวจสถาบันการเงินหรือองค์กรขนาดใหญ่จำเป็นต้องใช้เขาเรียกว่าเป็นแบบจำลองนะคะเนื่องจากว่ามาตรฐานการตรวจสอบรายงานการเงินกลุ่มเครื่องมือทางการเงินเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นถ้าหากว่าเราไม่ใช้ข้อมูลในเชิงสถิติมาช่วยในการพยากรณ์การสำรองหรือว่าพยากรณ์ข้อมูลทางการเงินอันนี้ก็เลยกลายเป็นสาขาหนึ่งที่คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินให้ความสำคัญนะคะนอกจากนั้นนะคะอีกอันหนึ่งที่จะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะคะก็คือ
ครับ
สาขาที่สำนักงานเห็นว่ามีประโยชน์โดยเฉพาะเราได้รับเหมือนกับเป็นทุนจากสำนักงานกพ.สาขาที่เราได้รับนะคะก็จะมีทางด้าน Data Analytics ทางด้าน Forensic Accounting ซึ่งจะเป็นเรื่องของการบัญชีเพื่อการสืบสวนหรือว่าทางด้านที่เราขอไปใหม่ๆสุดๆเลยนะคะก็คือทางด้าน Project Infrastructure in Management ซึ่งเป็นเรื่องของการตรวจโครงสร้างขนาดใหญ่เพื่อที่จะมารองรับเรื่องของการตรวจโครงการ PPP รวมทั้งทางด้าน
ครับ
Creative and Innovation Technology เพื่อที่จะดูว่าอนาคตเนี่ยมันควรจะไปทางไหนสำหรับองค์กรการตรวจเงินแผ่นดินระดับสากลค่ะ
ค่ะ
ครับ
คืออันเนี้ยดิฉันเป็นคนภายนอกสตงนะดิฉันก็ต้องถามแบบคนภายนอกเลยแล้วกันอย่างด้วยความที่เรารู้สึกว่าสตงคือคุณเป็นคนตรวจเงินแผ่นดินเพราะฉะนั้นอาชีพของคุณเลยก็คือจะต้องเป็นนักบัญชีเป็นพื้นฐานแต่คราวนี้พอเมื่อบอกว่าถ้าเราจะไปตรวจโครงสร้างการสร้างตึกอ่ะอันนั้นน่ะมันเป็นอาชีพของวิศวกรคือวุฒิที่จะต้องมายังคงเน้นหนักของการเป็นวิชาชีพบัญชีหรือเปล่าและในส่วนของคนที่จบวิศวะคือคุณจะเข้ามานี่คือเราต้องทำยังไง
อะฮะ ครับ
เรียนอย่างนี้นะคะว่าสำหรับตำแหน่งนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยมีอยู่หลายวุฒินะคะ วุฒิแรกเป็นวุฒิทางบัญชี
ค่ะ
วุฒิที่2นะคะก็จะเป็นวุฒิทางด้านกฎหมายเศรษฐศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์
อืม
นะคะแล้วก็ใหม่สุดก็คือทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะดังนั้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนื่องจากว่าทางด้านวิศวกรรมเนี่ยเต็มหมดแล้วแต่เรายังต้องการให้นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินในวุฒิวิศวกรรมเนี่ยได้รับการพัฒนาเช่นอาจจะมีเรื่องของวิศวกรรมมีโอกาสได้รับทุนการศึกษาจากทุนกพ.ไปเรียนทางด้านวิศวกรรมทางรางหรือว่าทางด้านที่บอกว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่เพื่อสามารถที่จะตรวจสอบโครงการขนาดใหญ่ได้กับที่ปรึกษาของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอแชร์เพิ่มต่อจากท่านผอ.นะครับคือสตง.ครับปัจจุบันก็คือมีทางด้านวิศวกรรมด้วยเพราะว่าเนื่องจากอย่างที่ผอ.ท่านเรียนนะครับว่าเราก็จะมีการตรวจสอบโครงการหรือโครงสร้างต่างๆที่มันเป็นขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นวิศวกรก็คือหนึ่งในสายงานที่สตง.เราก็มีอยู่แล้วนะครับ
คือตัววิศวกรเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้จบบัญชีมาแต่ว่าคุณจะต้องทำงานเป็นทีมงานกับผู้ตรวจบัญชีที่จะต้องไปตรวจงบเรื่องนี้อันนี้คือเป็นกลุ่มใช่ไหมทำสร้างมาเป็นกลุ่ม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ทีมงาน
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะครับทางในไซต์สตง.เนี่ยเห็นว่าตอนนี้กำลังมีการรับสมัครข้าราชการอยู่ในช่วงกำลังสรรหากำลังสอบกันอยู่เนี่ยนะครับแต่ทีนี้ในเว็บเนี่ยเขามีแบนเนอร์ขึ้นว่าระวังมิจฉาชีพแอบอ้างว่าจะช่วยให้ท่านเนี่ยเข้ารับราชการในสตง.ได้เรื่องนี้อยากจะเรียนถามผอ.ครับว่าเรามีที่มาที่ไปอย่างไรครับถึงได้เกิดแบนเนอร์ตัวนี้ขึ้นมาครับ
เรื่องนี้นะคะสืบเนื่องมาจากว่าที่ต่างจังหวัดนะคะที่ก็เป็นจังหวัดสงขลานะคะมีเหตุการณ์หนึ่งอะค่ะที่ชาวบ้าน2คนเนี่ยนะคะมาติดต่อที่สำนักงานนะคะบอกว่าได้รับหนังสือจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่15จังหวัดสงขลาเนี่ยเรียกตัวให้มาบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุนะคะโดยที่ให้ไปรายงานตัวที่ศาลากลางจังหวัดสงขลาซึ่งเมื่อเข้าไปแล้วนะคะศาลากลางจังหวัดสงขลาเนี่ยเข้าไม่ได้ไม่สามารถจะเข้าไปที่ทำการของศาลากลางได้เนื่องจากว่าตอนนั้นในช่วงเมษายนนะคะเป็นช่วงมาตรการโควิดใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่ก็ไม่ให้เข้าเขาก็เลยแบบเหมือนกับว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะเขาถึงจะรู้ว่าลูกเขาเนี่ยจะได้ไปรายงานตัวทันไหมถ้าเกิดในวันนั้นไม่ทันลูกเขาอาจจะเสียสิทธิ์ไปเลยทีนี้เขาก็มีการไป search หาในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่15น่ะตั้งอยู่ที่ไหนเขาก็เลยไปที่สำนักงานที่ตั้งเลยซึ่งไม่ได้อยู่ที่ศาลากลางแล้วก็ไปสอบถามว่ามีเจ้าหน้าที่สตงเนี่ยชื่อนี้ไหมสมมตินะคะว่าชื่อนายกทีนี้เจ้าหน้าที่ทางภาค15เนี่ยก็บอกว่าชื่อคนนี้ไม่มีนะก็ไปถามทางด้านสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลที่กรุงเทพนะคะให้เช็คให้หน่อยว่าชื่อนายกคนนี้มีไหมปรากฏว่าไม่มีแต่พอดูหนังสือที่ชาวบ้านเนี่ยถือมาให้กลายเป็นว่าชื่อหนังสือนะคะมันจะเป็นที่ชื่อที่มีความแปลกมีการลงชื่อลงนามด้วยนายประจักษ์บุญยังด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่าลายเซ็นเนี่ยไม่ใช่ ซึ่งข้าราชการสตง.ทุกคนต้องจำลายเซ็นของท่านผู้ว่าได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยบอกว่าอุ๊ยท่านคงจะถูกหลอกก็แหละแล้วคนนี้ค่ะนายกคนนี้ก็บอกว่าก็พูดบอกว่าเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้บริหารทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะซึ่งทางท่านผู้ตรวจภาค
ครับ ครับ
15นั้นก็เลยบอกว่างั้นก็ต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะคะแล้วก็รายงานให้ท่านผู้ว่าทราบเมื่อท่านผู้ว่าทราบนะคะก็สั่งการให้ทางสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยจะประชาสัมพันธ์ให้คนโดยทั่วไปให้เห็นนะคะว่าเรื่องอย่างนี้ไม่มีในสตง.แน่นอนก็เลยเป็นที่มาของการขึ้นแบนเนอร์ที่หน้าเว็บของสตง.รวมทั้งหน้าเว็บของการสมัครงานคือเว็บไทยจ็อบจ็อบนะคะซึ่งในเว็บของไทยจ็อบจ็อบนะคะซึ่งผู้สมัครทุกรายเนี่ยเวลาจะเข้าไปเช็คข้อมูลกับไทยจ็อบจ็อบจะต้องดูแบนเนอร์นี้ก่อนเสร็จแล้วต้องลงนามรับทราบและต้องคลิกที่รับทราบด้วยนะคะเหมือนกับว่าคุณต้องดูนะเนี่ยว่าไม่มีเรื่องพวกนี้นะสำหรับการสอบเข้าสตง.อันนี้คือเป็นที่มาค่ะ
ค่ะงั้นแสดงว่าทั้งแบนเนอร์ทั้งโรงเรียนพวกติวเตอร์ที่บอกว่าจะติวให้เข้าสตงได้ไม่เกี่ยวกับสตงเลย
แน่นอนค่ะไม่เกี่ยวค่ะสำหรับเรื่องติวเตอร์นะคะขออนุญาตชี้แจงอีกนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเคยมีหนังสือเวียนแล้วก็แจ้งให้ข้าราชการแล้วก็ลูกจ้างสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนั้นนะต้องถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะคะในเรื่องของการเป็นติวเตอร์ในการสอบแข่งขันเนื่องจากตอนนั้นนะคะท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยสั่งการบอกว่าการกระทำวันนี้นะเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมสำหรับตำแหน่งหน้าที่ราชการซึ่งอาจจะกระทบถึงความเชื่อมั่นของผู้สมัครสอบแข่งขันในเรื่องของความโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมในการสอบแข่งขันแล้วก็ยังอาจจะเป็นเรื่องนำมาซึ่งการร้องเรียนในอนาคตดังนั้นจึงให้ข้าราชการและลูกจ้างถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดในเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะแล้วในส่วนเนี้ยค่ะถ้าสมมุติมีคนมาแอบอ้างอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถจดชื่อเขาไว้แล้วมาสอบถามกับทางสตงได้ไหมว่ามีคนแบบคนนี้อยู่ในสตงจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาเป็นข้าราชการสตงเขามาบอกอย่างเงี้ยเราตรวจเช็กอย่างงี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะเพราะว่าในแบนเนอร์นะคะเราจะขึ้นไว้เลยว่ากรณีมีข้อสงสัยให้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ก็คือป้องกันเรื่องของการแอบอ้าง คือสามารถเช็กได้เลยว่าถ้าท่านบอกว่าท่านเป็นบุคลากรของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินและมีอำนาจพอที่จะเอาพวกท่านน่ะมาเข้าทำงานที่นี่เนี่ยเอาชื่อมาเลยแล้วมาเช็กก่อนเลยว่าเขาทำงานที่สตงจริงหรือเปล่า
ได้ค่ะ
อานะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับตอนนี้นะครับก็เห็นว่ามันอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับแล้วสตงเนี่ยก็กำลังจะเปิดสอบข้าราชการอยู่ตรงนี้ครับท่านผอ.เรามีวิธีการจัดการดำเนินการกับการสอบยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับสตงนะคะในเรื่องของการจัดสอบครั้งนี้นะคะก็เป็นไปตามปฏิทินการดำเนินการทุกอย่างเลยเพราะว่าในตอนปี 2563 น่ะเราประกาศขึ้นบัญชีไว้เนี่ยเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2563 ใช่ไหมคะตำแหน่งที่เราสอบตอนนั้นมี
ครับ
5 ประเภทตำแหน่งแต่ปรากฏว่าตำแหน่งนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยวงเล็บนักบัญชีเนี่ยเราเรียกบรรจุหมดเกลี้ยงเลยคือไม่พอบรรจุพูดง่ายๆนะคะเราก็เลย
ครับ
เปิดสอบอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้นะคะที่มีการเปิดสอบเพราะฉะนั้นคนที่มาสมัครสอบทั้งหมดนะคะในรอบนี้ 3,000 กว่าคนแต่ว่าเราต้องกลับไปย้อนดูตรงมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2564 นะคะตอนนั้นคณะรัฐมนตรีมีมติบอกว่าให้ส่วนราชการนะคะหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยนะคะไปดูซิว่าโครงสร้างของเราเนี่ย ของทุกหน่วยเนี่ยมีตรงไหนว่างให้ประกาศรับสมัครเพื่อที่จะบรรจุคนให้เต็มนะคะโดยที่เป็นการเพิ่มโอกาสการทำงานของประชาชนในช่วงที่ตกงานในเรื่องโควิดนะคะดังนั้นนี่ส่วนราชการต่างๆเนี่ยก็เปิดรับสมัครกันแบบเนืองแน่นมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าทุกหน่วยงานแต่หลังจากที่มกราคมเป็นต้นมาก็มีโควิดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะพอมีโควิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยศบคเองเนี่ยก็ประกาศมาตรการในเรื่องของการจัดการสอบหรือว่าการรวมตัวของคนเนี่ยจำนวนมากเนี่ยเคร่งครัดมากโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดอย่างเช่นกรุงเทพมหานครหรือว่านนทบุรีปทุมธานีซึ่งเป็นแหล่งที่มีมหาลัยอะค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะทางมหาลัยเองเนี่ยเราได้มหาลัยที่จัดสอบเรียบร้อยแล้วแต่เรายังไม่สามารถที่จะดำเนินการสอบได้เช่นเดียวกับหน่วยงานอื่นๆเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการที่ศบคออกดังนั้นเราต้องรอให้ศบคเนี่ยผ่อนคลายในเรื่องนี้ก่อนนะคะเราก็จะสามารถดำเนินการได้เป็นไปตามเป้าหมายค่ะ
ครับ
ค่ะผอ.คะไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะตอนนี้มีรับสมัครอะไรบ้างไหมคะข้าราชการเปิดหรือยังลูกจ้างจ้างเหมาเผื่อใครฟังรายการนี้อยู่มีลูกหลานอยากจะได้งาน
ค่ะ
ของสตง.มีไหมคะ
ค่ะตอนนี้เราเปิดสอบเรียบร้อยแล้วรอสอบอย่างเดียวนะคะตอนที่ประกาศไปใน45ตำแหน่งแต่ว่ามีผู้สมัครทั้งหมดเนี่ย 3,000 กว่าคน
โอ้เยอะอยู่
แต่ว่า ในอนาคตนะคะก่อนสิ้นปีงบประมาณนี้นะคะก็จะมีการเปิดสอบอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่ามันจะมีตำแหน่งที่เป็นลูกจ้างประจำนะคะที่จะเกษียณอายุราชการนะคะใน30กันยายนนี้นะคะจะกระจายอยู่ตามภาคต่างๆนะคะอยากให้ท่านผู้ฟังนะคะรอดูในเว็บไซต์ของสตง.นะคะว่าจะมีการเผยแพร่ในเรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ท่านผอ.ฝากถึงคนที่สนใจค่ะอยากจะเข้ามาทำงานนะคะหรือว่าเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญอย่างสตง.มาเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานในการดูแลเงินแผ่นดินของเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะจริงๆก็ฝากให้น้องๆนะคะสำหรับคนที่สนใจที่จะมาร่วมงานกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรืออยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะสำหรับสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยเป็นด่านแรกที่น้องๆจะต้องมาเจอกันนะคะจริงๆก็ต้องบอกว่าพี่เองก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะแล้วก็มีความคาดหวังทุกครั้งเลยค่ะที่มีการเปิดสอบนะคะหวังเหลือเกินว่าจะได้คนดีแล้วก็คนเก่งเข้ามาอยู่ในองค์กรของเรานะคะแล้วก็มา ช่วยกันตรวจสอบเงินของแผ่นดินมาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองนะคะแล้วก็มาร่วมภาคภูมิใจกับองค์กรที่มีอายุมากกว่า100ปีมาช่วยกันพัฒนางานเพื่อให้สตง.เนี่ยเป็นองค์กรการตรวจเงินแผ่นดินสูงสุดที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล มุ่งผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพในการใช้จ่ายเงินแผ่นดินเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนค่ะ
ค่ะและช่องทางในการที่ท่านจะติดต่อกับสตงหรือว่ารับทราบข้อมูลข่าวสารเรามีช่องทางอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ที่ทางเว็บไซต์เนาะเว็บไซต์ audit.go.th นะคะก็จะเจอกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
ครับ
ค่ะส่วนรายการย้อนหลังค่ะคุณธนภัทรเราดูได้ที่ไหนคะ
เราสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับโดย search คำว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับรวมถึงใน Facebook ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของกำลังในการที่จะขับเคลื่อนการทำงานของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะบุคลากรถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะคะในการที่จะพัฒนาค่ะก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเรานะคะท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินคุณวันวิสาพวงมาลัยค่ะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะผอ.คะ
ยินดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
คุณผู้ฟังคะเวลาของรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงหมดลงแล้วนะคะวันนี้ท่านผอ.วันวิสาพวงมาลัยคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องและดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้เรา3คนลานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง ทุกวันพฤหัสบดี เป็นประจำทุกสัปดาห์